นี่ครับผัดเผ็ดไก่ครับเครื่องแกงใต้ ร้อยจังหู้นี่ครับผัดเผ็ดไก่ นี่ครับ
ใส่ได้เลยนะใส่
เยี่ยวตา คั่วไปก่อนคั่วให้คั่วให้กลิ่นหอมไปก่อน นะครับเครื่องแกงใต้จะไม่เหมือนเครื่องแกงอีสานเรานะครับมันจะ หอมเผ็ดร้อนครับ นะครับ คั่วไปเรื่อยคั่วไปเรื่อย เห็นบ่พี่น้อง ที่เด็ดเลยครับเอาคั่วไปคั่วไป
ได้เลยอันนี้ ถึงว่าอ่ะ
คั่วไปเรื่อยครับคั่วไปเรื่อย เอาทีนี้เอาไก่ลงเลยครับ พี่เอาไก่ลงเลยครับ ยกไก่ใส่เลยครับผม อ่าทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็ไก่ลงครับ นี่เบลบลงไปเนี่ยนี่แหละครับ คั่วไก่แบบนี้มันจะได้ ไก่สดมันจะได้หอมเนื้อมันจะนัวครับ อ่าอ่ะ นะครับคั่วไก่จนสุกให้มันเนื้อ มันเข้ากับเครื่องแกงตอนนี้กินกำลังหอมช่วยเลยครับผม อ่า อ่านะครับพี่น้องเฮากับคั่วไก่ไปเรื่อยครับ คั่วไก่มันหอมไปเรื่อยผมเฮ็ดกับกระทะใบบัวใหญ่เลยเลยครับพี่น้องอันนี้คือจัดชิปจัดใหญ่จัดเต็มให้พี่น้องไปเลยให้พี่น้อง เอฟ ซี ธวัชชัย ณ หนองแวงได้เมืองได้พบได้คุยกันเฮ้เห็นไหมพี่น้องสุดยอดไปเลยครับพี่น้องเด้อ เนี่ยตอนนี้นะผมจะเฮ็ดผัดเผ็ดไก่ลูกมะเขือนะครับลูกมะเขือผมก็หั่นไว้เรียบร้อยพี่น้อง เนี่ยมะเขือสดๆใหม่ๆจากต้นมันเลยครับเนี่ย ลูกมะเขือสดๆใหม่ๆจากต้นไปเลยนี่ครับนี่เห็นบ่ ผมผัดเผ็ดไก่ลูกมะเขือนะครับจัดไปจัดไงจัดเต็มไปเลยพี่น้องเด้อนะครับมาเมืองทางนี้บาดนี้ มาหวนทางเมืองทางนี้เมืองบาดนี้พี่น้องเอ้ยจะแม่นคักแน่ครับจะเป็นคักแน่และแน่ครับครับพี่น้อง ครับช่องธวัชชัยณหนองแวงพี่น้องช่องธวัชชัยณหนองแวงนะครับเอาก่อนอื่นเราก็เติมนี่ลงไปนะครับเนี่ยครับ จักหน่อยจักหน่อยนะพี่น้องเนาะเอ้ยจักหน่อยเอาใส่จักหน่อยลงไป นะครับไป หลังจากนั้นนั่นจากหลังจากนั้นนั่นจาก เออ เอาบัดนี้พี่น้องเอากะ สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยกะนี่ครับ หัวคานะครับคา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 โรยหัวคาลงไป ตักข้าวไปพี่น้องเลย โรยหัวคาลงไปนะครับ อ่าโรยหัวคาลงไป ใส่หัวคาแล้วหัวคาหัวคาแล้วหัวคาเอาหัวคานำลงไปครับพี่น้อง สิ่งที่ขาดบ่ได้อีหลีก็คือ น้ำตาลหัวมะพร้าวนี่ครับนี่ใส่ลงไปก้อนหนึ่งครับผมใส่ลงไปเออมา นะครับนะครับ นะครับ เติมไปนะครับ เออทีนี้เขาคนคนคนครับพี่น้องคนคนคนแล้วก็เติมลงไปนี่ครับซอสนะครับซอสปรุงรสนะครับ ให้มันหอมและหอมหอมให้มันหอมหอมหอม มาจากสี่แบบสองเหรอ อ๋อนะครับเอาคนไปเอาให้น้ำตาลละลายได้บัดนี่ ให้น้ำตาลละลายก่อน บาดนี้สิ่งที่ขาดบ่ได้อีกอย่างหนึ่งเลยครับอันนี้คือสูตรเด็ดของผมเลยครับนี่แต่ว่าขั้วผมขาดที่นี่เนี่ยคือแย่เลยครับ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ที่ได้เห็นเนี่ยถ้าผมขาดของสิ่งนี้ไปคือว่าขั้วผมนี่ปิดทันทีครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย กระทะควมนะนะครับถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เห็นนี่ ถ้าขั้วผมขาดสิ่งนี้ไปนี่คือแย่เลยครับนี่ครับ แนวนี้แหละครับผมใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับผม เออ เออพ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 อนะครับ นะครับเกรงใจครับผมเดี๋ยวให้คนไปก่อนค่อยว่ากันใหม่เทีนึง เออ แต่คนไปแล้วผมนำลงเทีเดียวเลยครับผมพี่น้อง เออนะครับ อ่านะครับเพราะเขาคนคุกเข้ากันได้ดีเลยได้บ้านนี่ ได้ดีดีได้นะครับ เออ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวใบล่าก่อนนี่สิ่งนี้ขาดบ่ได้ครับใบล่าครับ นี่ครับใบล่าบ่เป็นใบล่างานเลย เอาบ่แม่นใบล่าตัวนี้โอ้ โทษที่พี่น้อง มีแต่ใบกะเพราทั้งนั้นเลยสั่งผิดเอาตามจริงต้องใส่ใบล่าด้วยพี่น้องเด้อเออมันบ่มีเนี่ยไหนอ่าสิ่งที่ขาดบ่ได้อีกอย่างหนึงก็คือนะครับนะนะ อ่าใบบักกูดพี่น้องต้องใส่ใบบักกูดน้ำโอ้ยฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยเออ อืมเอานะครับสิ่งที่ขาดบ่ได้คือใบบักกูดใส่ใบบักกูดไปก่อนเนี่ย ใบบักกูดก็เหี่ยวนะโอ้ยเอาโรยใบบักกูดลงไปนี่ครับให้มันเพิ่มความหอม นะครับเพิ่มความหอมตามจริงมันต้องใส่พริกไทยดำพร้อมไหม แต่แต่บ่ใส่ดีกว่าครับผมยันมันฉุนคนแพ้พริกไทยดำก็มีเอา กันเพื่อคนแพ้พริกไทยดำบัดนี้ผมจะพาไปเก็บใบล่าได้บัดนี้ไปหามองใบล่าก่อนไปเนี่ยไปกับผมพี่น้องไปหาเก็บใบล่าครับพี่น้องไปหาเก็บใบล่า ไปไปพี่น้องโอ้ยฝนตกเปียวลมก่อน เฮ้ยลืมลมมานี่แม่ ต้องไปหาเก็บใบล่าก่อนนะพี่น้อง นี่ครับต้องห่มไปน้ำ อันนี้รายการเลี้ยวท่ามสดๆเลยเด้อพี่น้องเด้อเลี้ยวท่ามแบบสดๆไปเลยให้พี่ให้น้องได้เห็นไปเลย เลี้ยวท่ามแบบสดๆไปเลยเดี๋ยวพี่พี่น้องสิว่าหาว่าผมโกหกว่าผมตัวอีกมันบ่แมนครับผม เดี๋ยวพาไป หาเก็บใบล่าแบบสดๆไปเลยครับ อ่าไป เดินใจที่โจยไป พาพี่พาน้องไปเก็บใบล่าได้บัน นะครับฝนตกแห้งช่วงนี้ โอ้ตายตายตาย โอ้ เป็นไงไปไงเฮ็ดหยัง นะครับเก็บใบล่าครับผม เนี่ย มาพาพี่น้องมาเมืองต้นใบล่ามันเป็นยังไงพาพี่พาน้องมาเมือง ใบยี่หรานะเออใบยี่หราเออ <laughs> มีพอ ใบล่าใบล่า นี่ครับอันนี้คือคาภูเขาได้นี่พี่น้อง เออนี่เก็บใบล่าก่อน นี่ครับต้นมันลักษณะที่เป็นคือยัง ต้นผักอีตูหรือว่าลักษณะเป็นคือยังต้นใบกะเพรา แต่ว่ามันสิใบใหญ่กว่าใบกะเพรากินก็ที่แรงกว่าเผ็ดกว่าครับพี่น้องเมืองต้นลักษณะมันเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่คือใบยี่หร่าหรือว่าใบล่าเอามาเก็บไปใส่ผัดเผ็ดเฮาวัดนี่ อืมขอหน่อยเด้อ เอา อืมเก็บก่อน อืม นี่ครับเจ๊เขาก็ตัดเอายอดมัน นะครับเด็ดเอายอดมันให้มันแตกไปอีก ยิ่งเต็ดยิ่งแตกครับต้นมูนี่ เขาไปซื้อมาแล้วเขาก็มาปักไว้อย่างสี่แหละครับพ่อได้กินครับ อันนี้ก็ของข้าเจ้าดอกครับมามามาขอเขา ว่าสั่งไปมันสั่งผิดมันได้ใบกะเพรามา เต็มสองถุงมาญาเลยว่าจะมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเมืองมื้อนี้ อืมใบกะเพราก็ได้นะ มันก็สูตรไผสูตรมันเนาะครับเนาะแต่ผู้นึงก็ว่าใส่ใบกะเพราก็ได้เพิ่นว่าแต่สูตรไผสูตรมันครับก็เอาว่าไปนะครับอันนี้ก็เฮาใส่ บ้านเฮาสิบ่ค่อยมีครับใบล่านี่สิมีแต่ใบกะเพราหรือใบ โหระพาซั่นนี่พี่น้องเด้ มันโสภานี่พี่น้องเห็นบ่ เอ๊ะสันแล้วสันแล้วสันแล้วเนี่ยเห็นบ่ใบมันใหญ่ๆ กินมันจะคล้ายใบพะอีตัว มันสุดยอดเท่านั้นเลยพี่น้องนะเก็บไปอ่ะได้ใบล่าเรียบร้อยเอาป่านนี้เขาไปใส่ผัดเผ็ดป่านนี้ ผัดเผ็ดไก่ เออ ผัดเผ็ดไก่รสเด็ดของข้าพระเจ้านะครับ ผัดเผ็ดไก่รสเด็ดของข้าพเจ้านะครับ ของข้าน้อยเองนี่แหละ ผัดเผ็ดไก่รสเด็ดของข้าน้อยเองนะครับเอาไปเมืองกันครับไปเมืองกัน <coughs> เอาแบบราคาเรียวท่ามเลยบ่ จัดเรียวท่ามเลยบ่ เนี่ยมาเนี่ยเขามาซิมก่อนเอาซิมซิมมาครับซิมมึง อืมมามา
แกงวัววัว
โอ้โห มันโสภา
วัววัว
มันโสภาครับพี่น้องมันโสภา มันโสภาแห้ง
ใส่เยอะๆหน่อยเอ้ยมาหมดเลยเบิ้ลเลย
บอบอบอพอแล้ว เกรงใจบุกจุ นะครับ ได้ปะ
ได้เลยได้เลย
ใส่น้ำตาลนี่ปะ
น้ำตาลพอแล้วมึงเพื่อนอย่าได้เลยไม่เป็นน้ำตาล
เมื่อพออ่าพอเอานะครับสูตรนี้ผู้ใดเสียไป สำหรับเอาไปเฮ็ดขายหรือเอาไปเฮ็ดแจกหรือเอาไปลงท่านได้เลยนะครับเด้อสูตรนี้ผมบ่แพงครับนำผ้าไปให้ พี่ให้น้องได้เอาไปเฮ็ดขายหรือเอาไปเฮ็ดกินในครัวเรือนไหนเลยครับสูตรนี้บ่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 แพงครับ
ใส่มะเขือ
เครื่องแกงเขาก็ใส่สี่สิบกว่าบาทซื้อมาเครื่องกิโลนะเครื่องโลห้าสิบบาทเขาใส่ไปสัก อ่าก้อนเล็กๆแล้วก็ใส่กะปิลงไปน้ำนะครับขั้นตอนของมันเอาต่อไปมานี่ ไก่ก็สุกแล้วรสชาติก็ได้แล้วมาใส่บะเขือเข้าไปดิเอานำเลยครับขาน้อย เอานะครับ อย่าเทเด้อ นะ นะครับนะนะครับอ่ามาเมืองบาทเลย นี่ครับมะเขือเฮาก็ได้แช่น้ำไว้ใส่น้ำเกลือไว้เรียบร้อยแล้ว ล้างไว้ดีๆแช่น้ำเกลือบ่ให้มันดำครับเอา ลงเลยบาทนี่ นะครับเพิ่มลงไปครับนี่คือผัดเผ็ดไก่ลูกมะเขือนะครับถ้าเป็นมะเขือลายก็สิแซ่บไปอย่างนึงอันนี้ก็มะเขือนี่ก็แซ่บไปอย่างนึงอ่ะแล้วแต่คนสิมักครับนะครับเออ รสชาติมันโสภาครับผมนี่แหละ ขั้นตอนมันก็เฮาคือขั้นตอนนี้คันเฮาบักเขือเละหลายมันก็บ่แซ่บแต่ว่าบางคนก็ว่ากินลูกเขือกรอบๆมันสิแซ่บนะครับบางคนก็ว่าลูกเขือเละหลายมันก็บ่รสชาติบ่ดีนะครับแล้วแต่คนเฮาสิมักแต่ว่าสูตรผมน่ะคือ พอเฮาสิปรุงแล้วใส่บักเขือ คนจังหน่อยยกหม้อกินได้เลยสูตรนี้บ่แพงครับเอาไปเฮ็ดขายหรือเอาไปกินเฮ็ดขายในครัวเรือนหรือเอาไปเฮ็ดกินได้เลยครับนะครับเอาไปเฮ็ดกินได้เลยบ่แพงครับ
ไป
สูตรสูตรนี้นะครับคลิปนี้เป็นกรณีศึกษาหรือว่า อ่านำผ้านะครับเป็นกรณีศึกษาหรือว่าเฮ็ดเพื่อที่จะ
ใส่น้ำอีกไหมวะ
เอ่อ
เอาน้ำเกลือไหมวะ
เอ่อพี่น้องได้ไปทำมาหากินได้ครับผมเอาเติมน้ำจังหน่อยเพิ่นว่าเพิ่นว่าเอาเอาบาดเติมน้ำจังหน่อยนั่นแหละครับน้ำ ใส่น้ำลงไปจังหน่อยเขาว่ามันแห้งแล้วก็ใส่น้ำลงไปอีกแต่เดี๋ยวพี่น้องนะครับเติมน้ำเปล่าเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปใส่เหล้าขาวเด้อมันนี่เมานะครับ ฮะมาละ ตอนนี้เอาคลุกไป เล่งไฟจังหน่อย นะครับเล่งไฟมันมีไฟอีกหน่อย นะครับ คลิปนี้นะครับเฮ็ดเพื่อเป็นกรณีศึกษาหรือว่าเอาไปนำผ้าไปพี่น้องหรือเอาไป นำสูตรนี้ไปเฮ็ดกินเครื่องแกงกระทะใบบัวใบนี่นี่เบอร์เท่าไหร่วะ
สี่สิบ
เบอร์สี่สิบกระทะใบเบอร์สี่สิบนะครับไก่สี่กิโลผมใส่เครื่องแกงไปทั้งหมด ครึ่งกิโลครับกะปิ สองช้อนโต๊ะครับนี่ครับ ผัดเครื่องแกงใส่กันให้หอมปุ๋ยแล้วก็ใส่ไก่ไปเลยไก่ผมใส่ทั้งหมดสี่กิโลครับนะครับ อ่าสูตรนี้นำไปเฮ็ดกินได้เลยครับอ่านี่ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเอาใส่ใบไล่จังหน่อยนะ
เบอร์อะไร
นะครับใส่ใบไล่จังหน่อยครับผมอ่าเสร็จเรียบร้อยครับนี่สูตรนี้นะครับโรยใบล่าลงไปก็คือเป็นการจบนะครับนะครับ ผัดเผ็ดไก่ใส่ลูกมะเขือมันโสภาครับพี่น้องฝากคลิปนี้ติดตามช่องธวัชชัย ณ หนองแวงสวัสดีสวัสดีครับ